ครับวันนี้เดี๋ยวเราพามาดูนะครับ ปัญหาเกี่ยวกับโค้ดนะครับของ เจ้าตัว Chevrolet Colorado นะครับปี 2012 นะครับ เรามาดูวิธีการแก้ปัญหาของโค้ดนี้นะครับที่มันเกิดขึ้นเราจะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับเมื่อเรานำกุญแจนะครับที่เป็นกุญแจรีโมทนะครับมาทำการสตาร์ทดูนะครับว่า มันจะขึ้นโค้ดอะไรนะ เปิดขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วมันจะขึ้นคำว่า Service Theft Deterrent นะครับ System นะก็ มันจะขึ้นเกี่ยวกับในเรื่องของ ระบบป้องกันการขโมยนะแต่เราก็ใช้กุญแจดอกที่เราใช้ประจำนะแต่มันก็ขึ้นมาจนได้นะครับ คราวนี้ ถามว่าถ้าเราสตาร์ทเลยนี่เครื่องยนต์ให้สตาร์ทไหม เครื่องยนต์ไม่ให้สตาร์ทนะครับ เงียบชิป โดนตัด
Bluetooth mode.
วงจรทุกอย่างนะครับ
The Bluetooth device
คราวนี้เราจะพาไปดูวิธีการที่จะ
is connected successfully.
ทำการแก้ไขนะฮะ เวลากุญแจมีปัญหาเบื้องต้นนั้นถ้า ให้เราเช็คก่อนนะครับว่าเป็นกับกุญแจจริงหรือไม่นะให้เราเอากุญแจที่เป็นดอกสำรองนะฮะที่เป็นดอก เนี่ยอีกดอกหนึ่งนะฮะที่เป็นดอกสำรอง ลองสตาร์ทดูนะได้ไหมนะ อันนี้ดอกจริงนะฮะแล้วก็ใส่ดอกสำรองไปก่อนนะครับ สมมุติว่าใช้ดอกสำรองแล้ว เป็นปกตินะครับให้ บอกได้เลยว่าเป็นเกี่ยวกับกุญแจนะครับ คราวนี้ก่อนอื่นเราจะต้องนะฮะถอดกุญแจที่ มีรีโมทนะครับออกก่อนนะเราต้องแกะเลยนะครับ แกะดูว่าข้างในมันมีอะไร แกะคือแกะออกเลยนะงัดออกเลยนะครับ งัดฐานออกก่อนนะครับ งัดฐานนะ งัดฐานเสร็จแล้วก็ ค่อยๆงัดออกไปนะครับ ใช้เครื่องมือด้วยก็ได้นะฮะ นี่คือใช้มือแล้วก็งัดออกไปนะครับ ทีนี้ข้างในมีอะไรนะ ก็ จะเห็นนะครับว่ามีชิปนะครับ นะฮะคือชิป นะครับ ก่อนข้างในมีสปริง เบื้องต้นนั้นให้ตรวจสอบว่ามี อะไรที่ มันหลวมไหมนะครับ เช็คดีๆนะครับเช็คดีๆเรื่องของตะกั่วต่างๆที่มันเชื่อมต่ออยู่ในชิปนะฮะ ส่วนมากจะเป็นกับตัวนี้ครับเนี่ยที่หลุดนะครับ เห็นแล้วครับ เนี่ยตัวนี้ครับ สังเกตว่า ตะกั่วนะครับ มันไม่ติดกันนะครับ มันไม่ติดกัน ตัวสีดำนี้จะเป็นชิปนะครับชิปที่เกี่ยวกับเรื่องของรหัสนะครับที่ส่งสัญญาณออกไปนะครับ มันไม่ติดกัน จะต้องทำการบัดกรีใหม่ ก็เริ่มบัดกรีเลยนะครับ ต่อไปเรามาลองทำการสตาร์ทเครื่องดูนะครับ ดอกนี้นะครับที่เราได้บัดกรี เพื่อให้ชิปมันติดนะครับขึ้นใหม่แล้วก็ลองทดสอบการทำงานดูนะครับ ก็เสียบเข้าไปเลยครับ ปึ๊บ หมุนนะฮะ ปึ๊บ รอดู มันหมดพอดีนะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้โอเคนะครับสตาร์ทได้เลยนะครับ ทำงานปกตินะครับ ทำงานปกติ ถือว่าใช้ได้นะครับก่อนที่จะ เอาไปโปรแกรมนะฮะก็ต้องเช็คตัวนี้ก่อนนะครับ